วัค่ะวันนี้เราจะมาสนุกกันในเกม m a d m e n Racing 2, 2เป็นการแข่งรถโหดมันฮาแล้วก็เดอดาที่สุดในปัจตภีวิฮีในด่านแรกนี้นะคะถ้าเราตีลังกาสองรอบก็จะได้เงินเพิ่ม150แล้วก็ต้องเข้าเส้นชัยให้ได้ตัวที่ฝ้ายเล่นอยู่นี่ก็คือคุณพี่บ๊อบนะคะเสื้อเหลืองขี่ม้ายูนิคอร์นสวัสดีครับบ๊อบเองครับวันนี้ผมจะต้องมาเอาชัยชนะให้ได้เอาละค่ะคุณผู้ชมทางฝั่งคุณบ๊อบกับน้องโพนี่ก็ได้เปิดตัวมาอย่างสวยงาม ชมฟักทองแตกเปลอกเปล่ามาตลอดทางรวมถึงกระดูกกระดูกก็ไม่เว้นอ้าวได้อะไรนี่ได้ร่มด้วยว้าวฮันแนเห็นลังคู่แข่งอยู่ลิบๆแล้วคุณบ๊อบจะตามทันหรือไม่คุณผู้ชมต้องเป็นกําลังใจให้เขาด้วยนะคะเฮ้วติดตามมาอย่างน่าระทึกว้าวเมื่อกี้ได้มีการส่งแก่น้อยออกไปโจมตีคู่แข่งคะ่ะอ้าวลุงแกโดนระเบิดเฉยเลยคะ่ะฟักทองนะคะฟักทองนะคะมันได้อะไรไม่รู้เราต้องเก็บไปก่อนหัวๆเวข้าเส้นใจคนแรกเลยค่ะ ผลงานเป็นอย่างไรบ้างโอ้โหโอ้โหได้ทั้งสองเป้าเลยค่ะมาต่อกันที่เลเวล2ไป้ายก็จะใช้ตังทั้งหมดที่มีอยู่อัปเกรดน้องพอนี่ให้วันที่สุดในซอยนะคะตังก็มีแค่นี้นะคะ่ะจัดไปค่ะพี่บอ๊อบจัดไปอ่ะหมดละปะพวกเราเฮ้ยวันนี้เรามาแข่งกันใต้น้ำค่ะคุณผู้ชมออกตัวมาแล้วนะครับสำหรับคุณพี่บอ๊อบเสื้อเหลืองขออนุญาตเปลี่ยนเสียงภาคเป็นเสียงนี้นะครับเมื่อกี้มันเมื่อยปากมากเลย ยังคงเปิดตัวเฟี้ยวเฟ้วเหมือนเดิมทัดลมคู่ต่อสู้อย่างองอาจด้วยแก่น้อยเออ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 ตั้งหลักยากนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรได้ร่มมาเป็นเกาะกำบางคู่ต่อสู้ครับตอนนี้พี่บ๊อบก็ได้มาอยู่ในลำดับที่2แล้วนะครับดูค่อนข้างราบเรื่นได้ศัตรูคู่แข่งมากวนใจวันนี้ผมคิดว่าพี่บ๊อบก็น่าจะวันเวลาแต่การแข่งขันนี้ต้องระวังไว้ให้ดีเลยนะครับผู้ไม่ประสงค์ดีมีมาตลอดทางครับและนี่มันทางอะไรกันคบวินหัวมากเลยตอนนี้ เอาละครับมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆข้างหน้ามีลิงตีฉาบเกาะอยู่ครับข้างหลังกลางล่มครับชีวิตค่อนข้างปลอดภัยไม่ต้องห่วงเลยคับโอ้โ้มาจากไหนก็ไม่รู้ครับชนตามหายไปหมดเลยเอ้าได้ขึ้นมาแล้วครับคุณคุณอะไรนะครับคุณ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 บอบครับเอยทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากอ้าวเข้าเ้นไทแล้วครับเป็นที่เท่าไรครับที่เท่าไรครับโอ้โอ้ที่ดึงครับมาต่อกันที่เลเวลสาม มีเท่าไหร่อัพไปให้หมดเลยค่ะโพนี่ของพี่บ๊อบจะได้สิงสุดในสยตรว,วกับมาเจอกันอีกครั้งครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะต้องทำลายสโนว์แมนเจตัวพี่บ๊อบของเราออกตัวอย่างเทเอาเธอกับดักคู่แข่งแล้วครับออกตัวอาจไม่ค่อยสวยแต่อย่าพึ่งประมาทไปโอ้รอบนี้มีสาวสวยใส่หูกระต่ายมาแข่งเชียวนะครับเอานันดาร์คเวเดอร์นี่นะโยพี่บ๊อบดึกจะรวนใส่ดาร์คเวเดอร์แล้วครับเฮ้ย ก็ยังคงนําไม่ได้อยู่ดีนะครับรอบนี้เก,กาะกันเป็นก้อนครับอา้าวคุณกระตายแซงไปแล้วครับดาร์คเวเดอร์โดนระเบิดดีดไปกาลสินแล้วครับโอ้ส่วนลุงหนวดก็โดนแกะน้อยตา,า,บายบักดาร์คเวเดอร์ยิงบั้งไฟใส่หลังพี่บ๊อบของเราครับตรงกับกาลสินไปอีกรอบไ้ปา๊ดโทลุงหนวดนี่ก็ไม่เบานะครับเล่นสตัวกระพริบเลยพี่บ๊อบอยู่อันดับ3มครับโอ้ได้จรวดมาแล้วปล่อยใส่ใครนี่น้อ,อโดนกับ Dark ดักดาร์คเวเดอร์เจ้าเก่าครับไม่ พี่บ๊อบไม่สนใจลุงนวดแล้วครับจะรีบตามไปแก้แค้นบักดาร์เวเดอร์เร่งสปีดสุดชีวิตนะครับตอนนี้เอ้าเอ้าเอ้ามันยังไม่เลิกกอกวนครับตอนนี้พี่บ๊อบลุงนวดน้องตายก็ได้สิ่งสุดแรงเกิดพี่บ๊อบจะขึ้นเป็นอันดับแรกได้ไหมเรามารุ่นกันครับใกล้แล้วบักดาร์เวเดอร์บัก,กพ่อครัวแซงเลยคับโอ้โหน้องโพนี่สิ่งได้ใจจริงๆพี่บ๊อบน้ำโดดแล้วครับเอเข้าเ้นชัยแล้วครับ เอาละมาดูผลงานรอบนี้กันฮ้ได้หมดเลยมาต่อกันอีกดานหนึ่งดานที่4จริงๆอยากจะเล่นเยอะกว่านี้นะคะแต่ว่าคุณดีเจรถดำเสียงแหบแล้วครับเราสามารถเอาเงินไปซื้อรถแบบอื่นได้นะคะแต่ว่าไปขอเล่นพี่บ๊อบแล้วกันเอาล่ะสู้ฮิ้ ท่านผู้ชมครับรอบนี้เราจะมาแข่งกันในสวนสนุกคุณบ๊อบเปิดตัวมาอย่างงดงามร่วมกับน้องโพนี่คู่หูสีชมพูวูวูวและก็ยังคงมีดาร์คเวเดอร์คู่อดิจากดินแดนกาลสินวันนี้จะมีการโจมตสีสนุกให้เราได้ดูกันอีกหรือไม่โอ้พี่บ๊อบจัดไปแล้วหนึ่งดอกไม่มีใครโดนเลยเอาล่ะครับตั้งหลักใหม่ได้ของดีไหมแล้วเตรียมตัวเอาบัาั โอ้โหรอบนี้ดึกระเบิดใส่กันไม่ยั้งเลยนะครับเอามาเกินครึ่งทางแล้วครับคุณบ๊อบโชว์มุนบนรถไฟหอกเย้ยยโอ้ยมาวะพวกเขาไม่ได้มาเฉยๆพวกเขาพาระเบิดมาด้วยเจอของดีโอ้คุณบ๊อบได้ระเบิดแกะแล้วครับพร้อมยิงทันทีแต่ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับ <S <S โอกาสสุดท้ายแล้วที่จะต้องแซงแฮมเบอร์เกอร์ดีให้ได้เขาจะทำได้ไหมว้าว,าวา ในที่สุดพี่บ๊อบก็ทำสำเร็จแล้วครับเข้าเส้นชัยอย่างงดงามได้ที่หนึ่งอีกแววแต่ว่าภารกิจทำไม่สำเร็จไม่ใช่สิสำเร็จหนึ่งแต่ว่าขาดไปอีกหนึ่งค่ะเพื่อนๆลองไปเล่นดูนะคะเกมนี้สนุกมากๆเดี๋ยวฝ้าจะให้ลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ